ช่วยด้วย
โหเงินในกระเป๋าไม่มีสักบาทเลยแถมในบัญชียังติดลบอีก
ช่วยด้วยช่วยป้าด้วยโอ๊ยโอ๊ย
งั้นเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะป้าข้าวแกงขายไงครับแม่ค้า
ขายถุงละ20 บาทจ้ะ
ผมเอา4อย่างเลยครับอย่างละถุงครับ
ป้าอย่าไปเลยนะป้า ป้า
โอ้ปวดท้องช่วยด้วย
โหเงินในกระเป๋าไม่มีสักบาทเลยแถมในบัญชียังติดลบอีกโอ้แล้วใช้ชีวิตต่อไปไงวะเนี่ยไอ้มด
ช่วยด้วยปวดท้องช่วยด้วย โอ๊ย
โอ้ป้า
ช่วยด้วยโอ๊ย ป้าปวดท้องช่วยป้าด้วย
แล้วฉันจะช่วยไงป้าฉันไม่ใช่หมอด้วยอ่ะ
โอ๊ย ช่วยป้าด้วย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
งั้นเดี๋ยวผมไปตามคนมาช่วยนะป้า
จ้ะช่วยด้วยไปถามคนมาช่วยดิโอ๊ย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  โอ๊ย
แค่ปวดท้องอ่ะ เดี๋ยวคงมีคนมาช่วยละมั้ง เงินร้อยนึงเนี่ย ฉันขอนะป้า คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ร้านข้าวแกงนี่หว่า อดมาหลายวันละ วันนี้จะกินให้หนำใจเลย
รับอะไรดีจ๊ะ
เออ ข้าวแกงขายไงครับแม่ค้า
ขายถุงละ20 บาทจ้ะ มี4อย่าง ส่วนข้าวถุงละ10 บาท
ถ้างั้น ผมเอา4อย่างเลยครับอย่างละถุงครับแล้วก็ข้าว2ถุงนะครับ
โห ซื้อเยอะจัง กินหลายคนเหรอจ๊ะ
<laughs> กินคนเดียวนี่แหละครับ
ได้จ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
นี่จ้ะ
นี่นะครับ
100 บาทพอดีจ้ะ ขอบใจนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย คุณ เดี๋ยวก่อน คุณได้เงินแบงค์ร้อยนี่มาจากไหนอะ
เออ ก็เงินผมสิครับทำไมอ่ะ
แน่ใจนะ ว่าคุณน่ะ ไม่ได้ขโมยเงินคนอื่นมา
เฮ้ยโหอะไรของคุณเนี่ยอยู่ๆมาเกล่าวหากันอย่างนี้ได้ไงเนี่ย วะไปแล้วเว้ยอารมณ์เสีย
คุณ เดี๋ยวก่อนสิคุณ นี่จ้ะป้า ข้าวกับไข่ดาว1ฟอง ฉันคิดป้าแค่15 บาทจ้ะ
นี่จ้ะ
ป้า ซื้อน้อยจัง จะกินพอเหรอจ๊ะ เอาอะไรเพิ่มไหม
ไม่ละจ้าป้ามีเงินแค่นี้ส่วนแบงค์ร้อยเนี่ย ป้าจะเอาไว้ซื้อยาแก้ปวดท้องนะจ้า
โหป้า เหลือติดตัวแค่100เองเหรอ งั้นเอาแบบนี้ไหมจ๊ะ ป้าเอาอะไรเพิ่มไหมจ๊ะ ฉันให้ฟรี
ไม่หรอกจ้าป้าไม่อยากรบกวนน่ะป้าไปก่อนนะ
จ้ะ หรือว่า ป้าแกจะใช้เงินซื้อยาไปแล้ว แต่เอ๊ะ ถ้าซื้อไปแล้ว แล้วเงินนี่มันจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นได้ยังไงอะ หรือว่า เราจะคิดมากไปวะ
ป้าป้าอย่าไปเป็นอะไรนะป้า ป้า ป้า ป้าอย่าเป็นอะไรนะป้า ป้า ป้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไอ้บอย ป้าแกเป็นไรอะ
ป้าแกปวดท้องอ่ะสงสัยจะปวดมากสลบไปแล้วเนี่ยฉันจะพาป้าไปโรงพยาบาล
เออถ้าอย่างนั้นฉันไปด้วย ยี่ซุนฝากดูร้านด้วยนะ
ค่ะเจ๊ ไปไป
ไปไป ป้า
แอน เดี๋ยวฉันไปรับลูกที่โรงเรียนก่อนนะ ฝากดูป้าด้วยนะเว้ย
เดี๋ยวฉันดูต่อเอง คุณหมอคะ ป้าแกเป็นอะไรอะคะ ถึงได้ปวดท้องจนสลบไปขนาดนั้นอะ
ป้าแกไม่ได้ปวดท้องปกติหรอกค่ะ แต่ป้าแกเป็นมะเร็งลำไส้
ฮะ มะเร็งลำไส้
ใช่ค่ะ ระยะที่2กับเข้าระยะที่3แล้ว ป้าแกอะเคยมีประวัติกับที่ทางโรงพยาบาลเราเนี่ยค่ะ หมอก็เคยแนะนำนะคะ ให้ป้าแกทำคีโม แต่ป้าแกก็ปฏิเสธ บอกว่าไม่มีเงิน เห็นแกบอกว่า ถ้าปวดท้องก็จะซื้อยาแก้ปวดมาบรรเทาอาการนะคะ
โธ่ป้า
นี่ป้าอยู่ที่ไหน
อยู่โรงพยาบาลค่ะคุณป้า
โรงพยาบาลไม่ได้ไม่ได้ป้าอยู่โรงพยาบาลไม่ได้
ป้า ป้าใจเย็นๆก่อน ป้าป่วยอยู่นะ ป้าจะไปไหน
ป้าอยู่โรงพยาบาลไม่ได้ป้าไม่มีตังค์จ่ายเขา
โถป้า เดี๋ยวฉันจ่ายให้เอง
ไม่ป้าไม่อยากรบกวน เดี๋ยวป้าเอาเงินไปซื้อยาแก้ปวดกินเองก็ได้ เงินป้าหายไปไหนเงินค่ายาป้า
ป้า นี่ป้ายังไม่ได้เอาเงินนั่นน่ะ ไปซื้ออะไรใช่ไหม ใช่ใบนี้ไหมจ๊ะ
ใช่ ป้าเป็นคนเขียนค่ายาลงไปเองเงินอันเนี้ยป้าจำได้
ป้า มีคนขโมยเงินป้าไปอ่ะ แล้วมันอ่ะ ก็เอาไปซื้อข้าวแกงกับฉัน ฉันว่าแล้วเชียว เฮ้ย เดี๋ยว หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้หัวขโมย
เฮ้ย นี่คุณพูดบ้าอะไรเนี่ยอยู่ๆมาเกล่าวหาผมงี้ได้ไง
ฉันไม่ได้กล่าวหา แกขโมยเงินของป้าคนหนึ่งมา แกรู้ไหมว่าแบงค์ร้อยนั่นน่ะ มันเป็นเงินร้อยเดียวที่ป้าแกมีอยู่
คุณพูดบ้าอะไรอะผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาแถเลย บนแบงค์ร้อยนั่นน่ะ ป้าแกเขียนตัวหนังสือไว้ ว่าเป็นเงินค่ายา แล้วแกเนี่ยก็ยังไปขโมยเงินของป้ามาหน้าตาเฉย แกไม่ละอายใจบ้างไงฮะ ไม่สงสารคนที่เขาลำบากบ้างหรือไง
โอ้ย ผมก็ลำบากเหมือนกันนั่นแหละ คุณคิดว่าผมจะทำงี้เหรอ ฮะคุณรู้ไหม ทั้งเนื้อทั้งตัวผมเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเองสักบาทเลย แถมเงินในบัญชีฉันยังติดลบอีก ฉันถึงต้องเอาเงินป้าแกมาไง นี่คุณรู้ไหม ถ้าชีวิตผมมันไม่ติดลบอ่ะผมก็ไม่ทำงี้หรอก
นี่ แกบอกว่าชีวิตแกติดลบงั้นเหรอ งั้นแกตามฉันมา มานี่ ไป
ไปไหนเฮ้ย
ไป
ไปไหน
บอกให้ไป
โอ
นี่เลย มานี่มานี่
้ย
มานี่
อะไรเนี่ย
นี่
นี่แกพาฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
แกแหกตาดู คนที่แกขโมยเงินเขาไปอ่ะ แกบอกว่าชีวิตแกเนี่ยติดลบ แล้วแกดูชีวิตป้าเขาตอนนี้สิ
เอ้าก็นี่ไง ป้าเป็นคนพามาโรงพยาบาลแล้วนี่ก็ปลอดภัยแล้วนี่ไม่ใจนักหนาวะ
จะอะไรนักหนางั้นเหรอ แกรู้ไหมที่ป้าเขาปวดท้องอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าป้าเขาเป็นมะเร็งลำไส้ ป้าแกไม่มีเงินรักษา ป้าแกเลยต้องเก็บเงิน100นั่นน่ะ เอาไว้ซื้อยาแก้ปวด เพื่อกินบรรเทาอาการ แต่แกก็ยังไปขโมยเงิน100ของป้า เพื่อมาซื้อของกินให้ตัวเอง แกบอกว่าที่แกทำไป เพราะแกไม่มีทางเลือก เพราะว่าแกลำบาก แต่แกดู คนที่ลำบากกว่าแก คนที่ไม่มีทางเลือกกว่าแก ยังมีอีกตั้งเยอะ
ป้าเป็นมะเร็งเหรอครับ ป้าครับ ผมขอโทษครับป้า ผมไม่รู้อ่ะ ผมรู้ว่าป้าแค่ปวดท้องธรรมดา ผมไม่รู้ป้าเป็นมะเร็ง ผมเลยขโมยตังค์ป้ามา ผมขอโทษนะครับป้า เพราะความหิวมันครอบงำผมอ่ะ ผมเลยต้องทำอย่างนั้นนะป้าผมขอโทษนะครับป้า
ป้าไม่ถือโทษโกรธเองหรอก ยิ่งป้าโกรธ มันก็ไม่ดีต่อสุขภาพของป้า ชีวิตป้าตอนนี้ ก็ไม่มีแรงไปโกรธไปเกลียดใครเขาหรอก
ยิ่งป้าไม่โกรธอ่ะ ผมรู้สึกผิดกับป้า ผมขอโทษนะครับป้า ผมไม่ได้แก่ตัวเองอ่ะ ผมคิดว่าชีวิตผมอ่ะ ลำบากกว่าคนอื่น ผมเลยไปเอาเปรียบคนอื่นน่ะที่ลำบากกว่าผมอีกอะป้า ผมขอโทษนะครับป้า ผมสัญญานะครับผมสัญญาผมจะหาเงินมาคืนป้านะครับป้า
แค่เองสำนึกผิด ป้าก็ดีใจแล้ว ถ้าเองไม่มีเงินมาคืนป้า ก็ไม่เป็นไร ป้ารู้ ว่าเงินมันหายาก
จำไว้ อย่ามัวนั่งโทษโชคชะตาชีวิต อย่ามัวคิดแต่ว่าชีวิตตัวเองอะติดลบ บางที เราอะยังโชคดีกว่าคนอื่นตั้งมาก คนที่ชีวิตติดลบอะยังมีมากกว่าเราอีกตั้งหลายเท่า แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเองอะก็มีอวัยวะครบ32สุขภาพร่างกายของคุณก็แข็งแรง มีมันสมองแล้วคุณก็ยังมีสองมือ ถ้าคุณบอกว่าชีวิตคุณติดลบแล้วคนที่เขาป่วยล่ะ คนที่เขาพิการล่ะ คนที่เขาทำงานไม่ได้อ่ะ ทำไมเขายังสู้ต่อเลย
ผมขอโทษครับป้า ผมขอโทษนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าดามีคำถามมาให้เล่นนะคะป้าดาเพิ่งถ่ายละครเสร็จไปป้าดาอยากทราบว่าละครที่ป้าดาเพิ่งถ่ายไปป้าดาป่วยเป็นโรคอะไร ทายกันมานะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
แม่โทรมา ฮัลโหลครับแม่ ครับ ผมใกล้ถึงบ้านแล้วครับ อยู่ปากซอยเลยครับแม่ อ๋ออยากกินส้มตำเหรอครับ เอาแซ่บๆด้วยเหรอแม่ อ๋อได้ครับได้ครับแม่ พอดีเลยแม่ผมเจอร้านส้มตำพอดีเลยครับเดี๋ยวผมซื้อเข้าไปให้นะครับแม่รอแป๊บนะครับ ได้ครับ หาที่จอดก่อนดีกว่า
อร่อยแน่ รับอะไรดีจ๊ะ
เอาตำไทยใส่ปูหนึ่งนะครับแล้วก็ตำปูปลาร้าหนึ่งข้าวเหนียวสอง
ได้จ้ะเอารสจัดไหมจ๊ะพอดีว่ากำลังจะตำพอดีจะได้ตำครกเดียวไปเลยคุณจะได้ไม่ต้องรอนานไง
อ๋อได้ครับเอาแซ่บๆเลยแม่ผมชอบรสจัดเดี๋ยวผมมาเอานะไปซื้อผลไม้ร้านนู้นก่อน
ได้เลยจ้ะ เอาแซ่บๆเหรอได้ รับรองอร่อยแน่ นี่แหละ สูตรลับ100 ปีของนางแอนแซ่บนัวแน่นอนอร่อยจนต้องร้องขอชีวิตอุ้ยจงรักจงหลงจงรักจงหลงกูจงมาเป็นลูกค้าอีนางแอนตลอดไป เพียง อร่อยแน่
ได้ยังครับ
ได้แล้วค่ะ
เท่าไหร่ครับ
นี่จ้ะ90 บาทจ้ะ
90 บาท นี่ครับ พอดีเลยครับ
ขอบใจจ้ะ
น่ากินมากเลยนะครับเนี่ย
นี่เอาไว้วันหลังอะค่อยมากินใหม่นะแต่ว่าที่ร้านพี่เนี่ยมีบริการส่งถึงที่ด้วยนะจ๊ะน้องสนใจไหม
อ๋อสนใจครับ
งั้น อ่ะเดี๋ยวพี่ฝากนามบัตรไว้นะ
ได้เลยครับ
ถ้าน้องอยากกินอีกโทรมาสั่งได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ถึงที่เลยจ้า
ครับขอบคุณครับ
จ้ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ ต้องอย่างนี้ เก็บร้านต่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่สุ นี่ครับจาน รอแป๊บนะเดี๋ยวผมแกะให้
อืม อู้ ร้านนี้ก็ทำหน้าตาน่ากินนะเนี่ย
ถ้าทางน่ากินนะแม่แต่ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าผมไม่เคยซื้อเจ้านี้เลยอ่ะ
เหรอ
ไม่รู้พลาดได้ยังไง
เหรออย่างนั้นต้องลองชิมดูแล้วว่าใช้ได้ไหม
ครับ เอาเลยคุณแม่สุให้คุณแม่สุเปิดงานก่อนเลยครับ
อืมอันไหนดีนะ อืม อืมแซ่บแซ่บลองชิมสิ
เหรอแม่
แม่ว่าใช้ได้เลยนะ
เดี๋ยวผมลองชิมดู
อืม <laughs> ไหม
อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าใช้ได้นะแม่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอร่อยเลย
โอ้ย จริงจริง
หอมหอมหอมปลาร้าหอมนะแม่เนาะ
<laughs>
โอ้ยอร่อยอ่ะเสียดายซื้อมาน้อยนะแม่เนาะ
ยังไม่อิ่มใช่ไหมล่ะ
<laughs> ใช่เลยแม่เอาอีกไหมแม่
อุ้ยอย่าเลยเสียเวลาขับรถออกไปลูกวันหลังเลิกกันนะลูก
เจ้านี้นะไม่ต้องขับไปเลยแม่เขามี Delivery ส่งถึงบ้านเลยผมเอาเบอร์โทรเข้ามาแล้วแป๊บหนึ่ง
โอ้ แม่ลูกแม่นี่เรื่องกินเรื่องอยู่ใครไม่สู้พ่อเลยนะเนี่ย รอบคอบได้ใครมาจ้า
ก็แม่ไงครับ
อื
รอแป๊บนะแม่นะโทรแป๊บหนึ่ง
ม
ปึ๊บ
วันนี้ลูกค้าเยอะ ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลครับ พี่ครับเอาส้มตำปูปลาร้าชุดหนึ่งครับ
อะไรนะจ๊ะจะสั่งส้มตำอ๋อที่มาซื้อเมื่อกี้จำได้จะจำได้
ใช่ครับที่ไปซื้อเมื่อกี้นี่แหละครับ
นี่เดี๋ยวเจ๊นะจะตำให้สุดฝีมือเลยรับรองว่ารอไม่นาน
ได้ครับครับ ครับส่งนี่เลยครับปากซอย17ครับ
จ้ารอแป๊บนึงนะจ้า
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ทันใจจริง
โอเคจ้า
รอแป๊บนะแม่นะ
<laughs> เป็นไงล่ะฝีมือแม่ สูตรส้มตำของอีนางแอนเนี่ยลายไหนลายนั้นเป็นต้องติดใจทุกลายไปติดเหมือนโดนของติดเหมือนโดนลงนะจังงัง <laughs> อุ้ยตำต่อตำต่อนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจ๊จะลงมนต์ซะหน่อย ใส่เยอะๆใส่เยอะๆลูกค้าจะได้ชอบ ใส่ปูด้วยใส่ปู เอาเลยนะ <laughs> เริ่ม1 2 3เพียงโอมรักกูหลงกูรักกูหลงกูหลงในรถมือกูสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกสั่งทีทีสั่งบ่อยๆสั่งให้เหมือนโดนยาสั่งไปเลยเพียง <laughs> อุ้ยขายดีแม่ค้าขายดีใส่เส้นอีกใส่เส้นอีกลูกค้าจะได้ติดใจ รอแป๊บนึงนะจ๊ะ อร่อยแน่นอน ใส่ปลาร้าอีกไหมปลาร้าอีกนิดนึงเพื่อความแซ่บความนัว รับรองติดใจแน่โอ๊ยตายแล้วลืมไปได้ยังไงสูตรลับของอีนางแอน <laughs> นี่ไง รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูเป็นลูกค้าของกูตลอดไปนะจ๊ะ เฟี้ยง <laughs> ติดใจแน่ติดใจแน่แน่
ส้มตำเรามาแล้วแน่เลยแม่รอแป๊บนะแม่นะเดี๋ยวไปเอาก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่สุ
โอ้ยดีเลย
เดี๋ยวใส่จานก่อนนะแม่นะ
จะได้ไม่ขัดจังหวะ ขัดช่วง เอา จานเร็ว
นี่รวดเร็วทันใจจริงๆ
เดี๋ยวมันจะขาดตอน <laughs> กำลังอร่อยแซ่บๆ
อืม อืม
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ดนี่
อืม
ช้า
อืม
ช้าจังเลยไม่ทันใจ
เอาเลยแม่
อ้าว เยี่ยมกว่าเมื่อกี้อีก
เหรอ
ยิ่งกินยิ่งอร่อยว่ะ
ลองชิม
ลูกแม่มันเก่งนะเนี่ยหาร้านได้อร่อยขนาดเนี้ย
อืม จริงด้วยแม่
มันปวดอย่างนี้ โอ้ย ปวดจังเลย โอ้ย ปวดมันปวดท้องโอ้ยปวดมากมายอะไรขนาดนี้เนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้วมั้งเนี่ยไปห้องน้ำโอ้ย มันปวดมากมายอะไรขนาดนี้
ทำไมคอแห้งปากแห้งอย่างนี้เนี่ย โอ้ยหิวน้ำ <coughs> โอ้ย
แม็กแม็กอยู่ไหนลูก
แม่ เฮ้ย แม่ แม่เป็นอะไรอ่ะ
โอ้แม็กแม็กเหรอลูกช่วยแม่ด้วยโอ้ยแม่ปวดท้องไม่ได้เป็นไรปวดท้องโอ้หมด
เหรอ โอเคแม่เดี๋ยวเราไปโรงพยาบาลกันแม่แม่ลุกไหวไหม
โอ้ โอ้
แม่ค่อยๆลุกนะเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลแม่
โอ้ ย หมดแรงแล้วลูก
ไปแม่ไปเร็ว
โอ้ยแม่ปวดมากเลยลูก
แม่ แม่อดทนก่อนนะเดี๋ยวผมจะพาแม่ไปโรงพยาบาลแม่แม่อดทนก่อนแม่
โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย
ค่อยๆเดินครับ นั่งก่อนแม่ ค่อยๆเดินนะแม่ แม่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วลูก
ดีขึ้นได้ยังไงล่ะแม่ แม่อาหารเป็นพิษขนาดเนี้ย สงสัยต้องเป็นส้มตำตอนเย็นแน่เลยอ่ะเพราะเรากินกันอยู่สองคน มันเจ็บใจจริงๆนี่แม่เกือบตายเลยนะส่วนผมเนี่ยต้องให้น้ำเกลือเดี๋ยวผมนะจะไปเอาเรื่องมันอยากรู้เหมือนกันว่ามันใส่อะไรลงไปในส้มตำ แม่ท้องเสียผมถึงปากแห้งปากชาขนาดนี้ครับ
ใจเย็นๆลูกแม่อย่าไปเอาเรื่องเขาเลย แม่ก็ดีขึ้นแล้ว
ครับครับงั้นแม่นอนนะพักผ่อนกันแม่
จ้า
มา ค่อยๆแม่ ถ้าแม่มีอะไรเนี่ยแม่เรียกผมเลยนะครับ
จ้าลูก
นอนนะแม่นะ
จ้า
โอ๊ย วันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำไมใจสั่นๆ เอ้า คุณนั่นเองอ่ะ วันนี้จะกินตามอะไรดีจ๊ะ
เอาเหมือนเดิมเลยพี่ตำปูปลาร้าแซ่บๆนะ
อืมได้เลยชอบใช่ไหมล่ะสูตรพิเศษของพี่อ่ะ
อืม เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ
ทำไมเหรอคะ
ผงชูรสใช่ไหม
ใช่
ทำไมผงชูรสมันจะใส่เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ
เอ้าฉันก็ใส่อย่างนี้ทุกทีอ่ะใครๆเขาก็ชอบกิน
ใส่มันใส่ได้แต่ใส่น้อยๆก็พอ
ทำไมอ่ะฉันก็ใส่ของฉันอย่างเงี้ยเป็นประจำฉันเองก็กินเป็นประจำก็ไม่เห็นมีใครจะเป็นอะไรเลย อุ้ย
เอ้ยเฮ้ยคุณ
อุ้ยทำไมเวียนหัว
เป็นอะไรอ่ะฮะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮ้ย
สงสัยแดดจะแรงอยู่ดีๆก็เหมือนจะเป็นลมโอ้
ผมว่านะคุณน่ะกินผงชูรสมากเกินไปของแบบนี้มันสะสมนะคุณแม่ผมอ่ะกินส้มตำคุณเข้าไปอ่ะถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเพิ่งออกมาเมื่อคืนนี้หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ ส่วนผมเนี่ยก็ปากชาลิ้นชาวันนี้ผมเลยไม่เห็นกับตาว่าคุณน่ะทำอะไรกับส้มตำ
อะไรนะ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ
คนบางคนน่ะกินแล้วอาจจะไม่เกิดอาการแต่คนที่มีอาการแพ้ผงชูรสเนี่ยมันจะมีอาการข้างเคียงต่อร่างกายนะคุณมันจะมีอาการชาไปที่ปากแล้วก็ลิ้นแล้วก็บริเวณใบหน้าบางคนน่ะจะปวดกล้ามเนื้อหัวใจเต้นช้าลงหายใจไม่สะดวกปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนหนักสุดไปถึงอัมพาตชั่วคราวเลยนะคุณแล้วที่สำคัญเนี่ยคนท้องเนี่ยอันตรายมากมันจะส่งผลอันตรายต่อเด็กในท้องได้เลยนะคุณ
อุ้ยคุณฉันขอโทษนะคุณแต่ว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนจริงๆอ่ะ
เฮ้ยคุณเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าคุณไปโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวผมพาไป และทีหลังอ่ะคุณอย่าใส่ผงชูรสเยอะขนาดนั้นนะไอ้ที่คุณใส่ลงไปอ่ะมันโอเวอร์เกินร่างกายคนธรรมดามันรับไม่ได้หรอก
โอ๊ยฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันสาบานเลยฉันเข็ดจนตายเลย
ไปไปไปผมพาไปค่อยๆเดิน
คุณไม่ไหวแล้ว
รถอยู่นู่น
จะเป็นลม